สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ยายอ๋อยสิพาพี่น้องมาอัปเดตสวนหลังบ้านยายอ๋อย บ่ได้เห็นพี่น้องหลายมื้อแล้วก็คิดฮอด ยากหลาย ยากคือตาเห็นนี่แหละค่ะ เนี่ย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ ว่ามันมีหยังแหน่ในสวนนั่นนะ ไปนำกันเลยค่ะ เนี่ย เริ่มจากหลังบ้านก่อน แต่เก่านี่ก็ปลูกผักหอมแบ่งอันนี้นะ ลกไปขายแล้ว กล้าใหม่ กล้าไปเรื่อยๆ หลังบ้าน อันนี้บักเขือค่ะ บักเขือกำลังงาม กำลังเป็นหมาก นี่ งามงาม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใกล้ๆ งามอีหลี งาม เพียงแอว เพียงแอวยายอ๋อย สูงกว่าแอวก็มี งามอีหลี เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางในเลยค่ะ ว่ามีผักหยังแหน่ เดี๋ยวอันนี้ทางนอกกับนอกฮั้ว นี่ยายอ๋อยปลูกข่า ปลูกข่ามันบ่มีพื้นที่ปลูกหอมเนี่ย ยายอ๋อยก็เลยปลูกผักหอม ผักชีหอมใส่นี่ กำลังเกิด หว่านผักชีหอมใส่ข่า กำลังเกิดจ้ะ อันนี้ก็เอาออกแล้ว เตรียมไว้ถ้าปลูกแนวใหม่อีก เดี๋ยวเอาปูนขาวโรยฆ่าเชื้อรามันซะก่อน นี่ทางนอกก็สิมีต้นบักหุ่ง หุ่งบักเขือ บักหุ่งกำลังเป็นหน่วยเด้อค่ะ บักหุ่งกำลังเป็นหน่วย กำลังเป็นหน่วย ไปเข้าไปเบิ่งทางใน อันนี้ผักชีหอมจ้ะ ผักชีหอมกับผักแป้น ปลูกในแปลงผักแป้นนี่ ผักชีหอม เพิ่นเกิดห่างเพิ่นละงามนี่ งามงามเด้ งามอีหลี นี่ เกิดได้เพียงหัวเข่ายายอ๋อย กำลังสิเป็นดอก จะไว้เฮ็ดพันธุ์มันอยู่ นี่ก็สิมีบักเขือ ตะไคร้ หัวสิไคร้ล่ะค่ะ เดี๋ยวสิปลูกกัน เอากะหล่ำ โอ้ย เอาคะน้ามานำนี่นะ มีทุกผัก ดอกแคเฮาก็มี บักหุ่งกำลังเป็นหน่วย แต่คะน้างามเด้นี่ เขียวอีหลี มันคือเป็นสีมนๆแนวนี้ เขียวงาม นี่ผักกาด เอ้ย ผักหอมป้อมนี่คือกันเขียวงาม นี่ค่ะ บักพริกเฮาสองต้นกำลังสิเป็นหน่วย กำลังเป็นหน่วย อันนี้ซุมผักกาดดอกเฮานี่มันเริ่มมีอาการร่อแร่แล้วเอาออกมาไว้ถ้าปลูกแนวอื่น นี่ก็สิมีผักกาดขาวอยู่หั่นเด้ กำลังห่อ บักพริก ตะไคร้ คะน้า ต้นใหญ่เด้อค่ะนี่ เบิ่งมือยายอ๋อยกับใบคะน้า งาม งามอีหลี อันนี้ก็สิเป็นสลัด สลัดสีม่วง สีเขียวนั่นเริ่มเบิดไปแล้ว กำลังสิกล้าอีก กล้าไปเรื่อยๆ กล้าไปเรื่อยๆ อันนี้ผักกาดขาวปีเด้อค่ะนี่ ปลูกใส่ถุง งามงามเด้อนี่นะ เบิ่งนะ ต้นหนึ่งนะ งามอีหลี ปลูกใส่ถุง นั่น ปลูกใส่ถุง ปลูกใส่ถุงทั้งเบิด ทดสอบเบิ่งซองหนึ่ง ซองละ 10 บาทได้ส่ำนี่ละ ห่ออีหลี เดี๋ยวปีหน้าสิปลูกหลายๆ นี่กำลังห่อ อันนั้นก็สิเป็นสลัดสีม่วงเฮา กำลังใหญ่ กำลังใหญ่ อันนี้คะน้านี่ คะน้าใหญ่ ใหญ่อีหลีเด้ งาม ว่าสิเอาออกขายมื้อนี้ล่ะนี่นะ ก่อนสิตัดขายก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งสักความงามของลาวซะก่อน กำลังปลูกใหม่ ปลูกใส่ถุงค่ะ บ่มีพื้นที่ปลูกของเฮานี่ อันนี้ผักบัวเฮาก็ ผักหอมแบ่งนี่ไหมคะ เฮาก็ลกขายไปเรื่อยๆ ขายใส่กันกับผักชี นี่ก็สิมีมะเขือ ข้างในก็ได้ มะเขือกำลังเป็นหน่วยดกดก ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ เป็นแนวใดก็ได้ อันนี้ก็ต้นผักกะเดาใหญ่นี่ เก็บขายทุกมื้อ มันเอาบ่ถึงก็ได้มื้อละ 40 50 บาท ไปตื่มกันกับแนวอื่น นี่ไม้สาว นี่แต่เก่าน่ะเป็นแปลง เป็นบักแตง เฮาปลูกบักแตง เอาบักแตงออกเลยปลูกบักพริกใส่ที่นี่นะ กำลังสิติด พริกก็ได้กำลังเริ่มเขียว กำลังสิเริ่มเขียว เนี่ย หลังบ้านคักๆแน่ๆเด้นี่หลังบ้าน ทางหน้าบ้านก็เริ่มวายแล้ว ผักกาดดอกก็ได้ เขือกำลังเป็นหน่วย นี่บักเขือก็ได้ บ่ได้ฉีดยาเด้ค่ะ นี่กำลังสิเป็นเพลี้ยไฟลงบ่ นี่ใบแดงๆ มันอยู่ในบ้านเลยบ่ได้ฉีดยา บักหุ่งกำลังเป็นหมาก <coughs> เบิ่งในคะน้า โอ้ย เบิ่งมือยายอ๋อยกับใบคะน้า บ่แม่นขี้ร้ายๆเด้ งามอีหลีเด้นี่นะ ปลูกใส่ถุงทั้งเบิด บ่มีหม่องปลูกก็เลยปลูกใส่ถุง ก็งามเด้ล่ะค่ะ ปลูกใส่ถุงก็ได้ นี่บักหุ่งเตี้ย บักหุ่งเตี้ย สิพาพี่น้องมาเบิ่ง เตี้ยๆจั่งใด๋จั่งเป็นหน่วยพุ้นน่ะ เบิ่งแหน่หน่วยบักหุ่ง เบิ่งต้นลาว นี่ต้น ฝากกดไลค์กดแชร์นี่ด้วยค่ะ ฝากกดติดตามช่องยายอ๋อยแน่ ยายอ๋อยสินำเข้าไปเบิ่ง นำไปตอบคอมเมนต์ทุกๆคนล่ะค่ะ แต่อาจสิช้าแหน่จักหน่อย ไปหาทุกคน แล้วก็เบิ่งจนจบคลิป ของไผก็ได้ นี่ค่ะ เป็นตาออนซอนเด้ เจ้าของเป็นคนเฮ็ด มันได้งามส่ำนี้นั่นนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้กันนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายอ๋อยก็ได้ ยายอ๋อยคิดฮอดทุกคนเด้อค่ะ